กว่าเจ็ดทศวรรษแล้วที่กรุงศรีเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง อยู่เคียงคู่เศรษฐกิจ สังคม ลูกค้า และเป็นบ้านที่อบอุ่นของชาวกรุงศรีมาโดยตลอด Insight กรุงศรีตอนแรกของ Care Channel อยากชวนเพื่อนๆไปร่วมย้อนรอยอดีต และรำลึกถึงเกียรติภูมิที่ทรงคุณค่าของกรุงศรี องค์กรอันเป็นที่รักของพวกเรากันค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการเข้าควบคุมกิจการธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ ที่ถือสัญชาติของฝ่ายตรงข้าม ทำให้กิจการธนาคารในช่วงนั้นต้องหยุดชะงักชั่วคราว ดังนั้นจึงมีกลุ่มคนไทยร่วมกันก่อตั้งธนาคารพาณิชย์ขึ้นมาใหม่ โดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในห้าธนาคารพาณิชย์ที่ก่อตั้งและดำเนินการโดยคนไทยในเวลานั้น ถือได้ว่าจุดเริ่มต้นของความเจริญรุ่งเรืองของธนาคารได้เริ่มต้นนับจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ ประวัติศาสตร์หน้าแรกของกรุงศรีถือกำเนิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธนาคารได้ทำการจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สำนักงานตั้งอยู่ณเลขที่ ห้า ถนนตลาดหัวรอ อำเภอกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท และเมื่อสงครามเริ่มสงบลง จึงได้ทำพิธีเปิดและเริ่มดำเนินกิจการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งกรุงศรีถือเป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทย ที่ก่อตั้งนอกเขต กรุงเทพมหานคร และในวันแรกของการเริ่มดำเนินกิจการ มีเพียงผู้จัดการและพนักงานอีกเพียงสี่ท่านเท่านั้นสำหรับชื่อของธนาคารของเราได้ใช้ชื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาใช้เป็นมงคลนาม โดยในช่วงแรกใช้ชื่อว่า ธนาคารแห่งกรุงศรีอยุธยาจำกัด และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาใช้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มาจนถึงปัจจุบันค่ะ วันนี้ขอพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับสถานที่จริงของสำนักงานแห่งแรกของกรุงศรีกันค่ะ และที่นี่อาคารสีเหลืองสามชั้นที่ตั้งอยู่หัวมุมหน้าตลาดสดหัวรอ คือสำนักงานที่เป็นปฐมบทแห่งประวัติศาสตร์ของกรุงศรีของเราค่ะ ในเวลาต่อมา กรุงศรีได้โอนสิทธิที่ดินซึ่งเป็นที่ราชพัสดุ โดยเจ้าของสิทธิ์รายใหม่ได้เปิดเป็นร้านอาหาร ชื่อกรุงเก่าและได้ปิดกิจการไปแล้ว แต่อาคารสีเหลืองแห่งนี้ก็ยังคงอยู่ และยังเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจให้กับชาวกรุงศรีไม่เสื่อมคลายค่ะ เรามาร่วมตามรอยอดีตกันต่อค่ะ ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ธนาคารได้จัดตั้งสำนักงานกรุงเทพขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ณ อาคารที่ทำการถนนราชวงศ์ ตรงข้ามหัวมุมถนนทรงวาด ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมาก ถือเป็นศูนย์กลางการค้าขายยุคบุกเบิก และรุ่งเรืองที่สุดของกรุงเทพในยุคนั้น ในขณะนั้นมีผู้จัดการ สมุบัญชี และพนักงาน สิบ ท่าน Insight Krungsri ขอพาเพื่อนๆมาสัมผัสสถานที่และบรรยากาศปัจจุบันของสำนักงานกรุงเทพบริเวณถนนราชวงศ์ตรงข้ามหัวมุมถนนทรงวาดกันค่ะ และอาคารพาณิชย์สองชั้นแห่งนี้นั่นเอง ที่เคยเป็นที่ตั้งของสำนักงานกรุงเทพเมื่อ เจ็ดสิบแปด ปีที่แล้ว ปัจจุบันเป็นร้านขายบรรจุภัณฑ์พลาสติกค่ะ เมื่อได้เห็นสถานที่แห่งนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งใจ และรำลึกถึงจุดกำเนิดของอดีตที่น่าภาคภูมิใจของกรุงศรีได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ธนาคารได้ย้ายที่ทำการจากถนนราชวงศ์ไปอยู่หัวมุมถนนอนุวงศ์และดำเนินการเป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรกของธนาคารกรุงศรีค่ะ และขอพาเพื่อนๆมาตามรอยอดีตที่บริเวณหัวมุมถนนอนุวงศ์ซึ่งสันนิษฐานว่าอาคารแห่งนี้ในอดีตอาจจะเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่แห่งแรกของเรานั่นเองค่ะ ในเวลาต่อมากิจการของธนาคารเจริญรุ่งเรืองขึ้น กรุงศรีถือเป็นธนาคารที่ใหญ่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและมีเกียรติแห่งหนึ่งในยุคนั้น ธนาคารจึงได้สร้างสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ขึ้น ที่ถนนลำพูนชัย เยาวราช และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยเรียกชื่อว่า สำนักงานสาขาสามแยก ซึ่งยังเปิดให้บริการลูกค้ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ และประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกหนึ่งหน้าของกรุงศรีในการก้าวสู่การเป็นธนาคารแห่งความเชื่อมั่น เมื่อดำเนินกิจการครบ ยี่สิบห้า ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบสาม ธนาคารจึงได้ย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่บริเวณหัวมุมถนนเพลินจิต ทำเลแห่งความก้าวหน้า โดยก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยสูง เก้า ชั้น นับเป็นอาคารที่ถือว่าทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียในเวลานั้น ภายในมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือเสาสีทองคู่ ที่แสดงถึงความมั่นคง น่าเชื่อถือ และสมภาคภูมิอย่างยิ่งค่ะ
พี่ทำงานที่กรุงศรีเมื่อปี สองห้าสองสี่ บรรจุเป็น ยู ที แอล ที่สำนักงานสาขาสามแยก ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่เก่ามีพนักงานประมาณ สองถึงสามร้อย คน ที่นี่งานจะเยอะมาก ลูกค้าจะเยอะมาก ลูกค้าเข้ามาใช้บริการต่อวันเนี่ยมหาศาล เราจะตอกเช็คกันตึ้ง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 เงินเงินสดที่มาเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สิบล้านนะคะ เป็นร้อยล้าน เป็นร้อยร้อยล้านที่พวกเราจะต้องช่วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นการบริการทุกอย่างเนี่ย ในเมื่องานเยอะแบบนี้การบริการต้องออกมาจากหัวใจ รอยยิ้มต้องมีตลอดเวลา ยิ้มทั้งตา ยิ้มทั้ง ยิ้มทั้งตา ยิ้มทั้งปาก แล้วก็บริการออกมาจากใจค่ะ ไม่งั้นทำไม่ได้ค่ะ อารมณ์คุณจะเสีย หัวหน้าจะพูดเสมอว่าลูกค้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกค้าคือคนสำคัญ ลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าถูกเสมอค่ะ สำหรับพี่กรุงศรีคือบ้านที่พี่รักที่สุด บ้านที่พี่อยู่ทุกวันนี้คือที่ซุกหัวนอนเท่านั้น บ้านที่แท้จริงของพี่ก็คือกรุงศรีค่ะ พี่มีความประทับใจในกรุงศรีมากๆ มีความรักความอบอุ่นความผูกพันกับกรุงศรี แป๊บเดียว สามสิบแปด ปีผ่านมาแล้วหรือนี่ พี่เกษียณมาได้แล้ว สี่ ปีแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย ถึงแม้ปัจจุบันนี้กรีดเลือดพี่ออกมา ก็ยังเป็นสีเหลือง และพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทำงานทุกๆวันอย่างมีความสุข รักงาน รักทีม รักองค์กร และเป็นพลังสร้างความแข็งแกร่งให้กรุงศรียิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป สู้ๆนะคะ
และการที่กรุงศรีของเราแข็งแกร่งและเติบโตอย่างมั่นคงตลอดเจ็ดทศวรรษนี้ ล้วนมาจากการวางรากฐานที่มั่นคง ภายใต้การบริหารงานด้วยธรรมาภิบาลที่ดีของคณะกรรมการธนาคารและกลุ่มผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่น ที่ได้ร่วมสืบทอดวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงาม ความเป็นหนึ่งเดียวในการร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมทำ และก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและความท้าทายด้วยกันอย่างน่ายกย่องตลอดมา จนทำให้กรุงศรีผงาดขึ้นสู่การเป็นธนาคารชั้นนำของประเทศไทยในปัจจุบัน Care Channel ยังมีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจอีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้ร่วมรำลึกถึงกันค่ะ ติดตามรายการ Insight กรุงศรีย้อนรอยอดีตกรุงศรีที่สุดแห่งความภูมิใจตอนที่สองได้ที่ Care Channel ทางแอปพลิเคชัน Care เร็วๆนี้ค่ะ